ถ้าคุณเคยผิดหวังในความรัก รู้สึกไม่มั่นใจ หรือดึงดูดแต่คนที่ทำให้เจ็บ บางทีสิ่งที่ต้องฟื้นอาจไม่ใช่หัวใจ แต่คือจักระที่สองของคุณเอง เมื่อจักระที่สองสมดุล คุณจะเริ่มรักตัวเองอย่างลึกซึ้ง คุณจะกล้ารับความรักดีๆ และคุณจะดึงดูดโอกาส ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง โดยไม่ต้องวิ่งไล่ตาม จักระที่สอง หรือสวาธิฐานจักระ เป็นศูนย์กลางของความรักและความสัมพันธ์ ความสุข ความคิดสร้างสรรค์ พลังชีวิต เสน่ห์ และความรู้สึกคู่ควร การดึงดูดโอกาสและโชคจากภายใน ตำแหน่งของจักระนี้อยู่บริเวณใต้สะดือสองนิ้ว เป็นศูนย์กลางพลังแห่งความรู้สึก ความสัมพันธ์ ความคิดสร้างสรรค์ เมื่อจักระที่สองสมดุล คุณจะรู้สึกมีเสน่ห์ดึงดูดใจ กล้าแสดงออกในแบบตัวเอง มีพลังสร้างสรรค์เหลือล้น มีความสุขในเรื่องของความสัมพันธ์และความใกล้ชิด แต่ถ้าจักระที่สองของคุณอ่อนแอ หรือถูกปิดกั้น คุณจะรู้สึกขาดความมั่นใจในรูปร่าง หรือความเป็นตัวเอง ไม่กล้าเปิดใจรับความรักใหม่ รู้สึกอับเฉา ขาดพลังสร้างสรรค์ มีปัญหาด้านสุขภาพ ในระบบสืบพันธุ์หรือฮอร์โมน เมื่อจักระนี้อ่อนแอ หรือถูกปิดกั้นจากประสบการณ์ในอดีต เช่น เคยถูกปฏิเสธ โดนหักหลัง ถูกวิจารณ์เรื่องรูปร่างหน้าตา ขาดความรักความอบอุ่นในวัยเด็ก จะทำให้เกิดความรู้สึกว่า ฉันไม่น่ารักพอ ฉันไม่มีคุณค่า ฉันไม่สมควรได้รับความรักดีๆ วิธีเยียวยาจักระที่สอง เพื่อเรียกพลังรักและเสน่ห์ในตัวคุณกลับคืนมา หนึ่ง พูดกับจักระที่สอง เหมือนคุณพูดกับเด็กน้อยที่หวาดกลัว เธอไม่ต้องเจ็บอีกแล้วนะ ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว และฉันจะปกป้องเธอเอง วางมือลงบนท้องน้อย สูดลมหายใจเข้า ออกลึกๆ แล้วพูดประโยคนี้กับตัวเองวันละหนึ่งนาที สอง ปล่อยอดีตให้ไหลไป เหมือนแม่น้ำไม่ย้อนกลับ เขียนจดหมายถึงคนที่ทำให้คุณเจ็บ แล้วเขียนให้จบว่า ฉันให้อภัย ไม่ใช่เพราะคุณสมควรได้รับ แต่เพราะฉันสมควรได้เป็นอิสระ จากนั้นเผาหรือฉีกทิ้งเพื่อคืนพลังกลับมา สาม แต่งตัวด้วยสีส้ม ดื่มน้ำเปล่ามากๆ แล้วเต้นคนเดียวอย่างอิสระ สีส้มปลุกพลังเสน่ห์ของจักระที่สอง การเต้นแบบไม่ต้องมีท่า คือการคืนอิสระให้กับร่างกายและอารมณ์ สี่ เขียนความจริงใหม่ลงในหัวใจ เขียนไว้ในที่ที่คุณเห็นทุกวัน เช่น บนกระจก ฉันคู่ควรกับความรักดีๆที่อ่อนโยน ความรักในอดีตไม่ได้กำหนดคุณค่าของฉัน จากนี้ฉันจะเป็นความรักที่ดีที่สุดของตัวเอง เมื่อจักระที่ 2 สมดุลและเปล่งพลังเต็มที่จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หนึ่ง คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณมีคุณค่าและน่ารักในแบบของตัวเอง ไม่มีความอาย ไม่มีความรู้สึกผิดในความเป็นตัวตน ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ใครรัก สอง ดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดี และรู้จักตั้งขอบเขตอย่างสง่างาม คุณจะเลือกคนที่เห็นคุณค่า ไม่ใช่คนที่เข้ามาเพราะความเหงา กล้าพูดว่าไม่ โดยไม่รู้สึกผิด มีพลังดึงดูดไม่ต้องพยายาม เพราะคุณรู้ว่าคุณคู่ควร สาม มีพลังสร้างสรรค์พลุ่งพล่าน อยากวาดรูป ร้องเพลง เขียนหนังสือ หรือเริ่มธุรกิจใหม่ มีแรงบันดาลใจ และไอเดียที่ไหลมาอย่างลื่นไหล สี่ รู้จักสนุกกับชีวิตแบบไม่มีเงื่อนไข รู้จักอิ่มเอมกับสิ่งเล็กๆ เช่น กลิ่นกาแฟ เพลงโปรด สายลม มีความสุขกับร่างกาย ไม่อึดอัด หรือกลัวการสัมผัส ห้า สุขภาพดีขึ้น โดยเฉพาะในระบบมดลูก ปีดมดลูก ฮอร์โมน และลำไส้ล่าง สำหรับผู้หญิง รอบเดือนสมดุล ลดอาการปวดท้อง สำหรับทุกเพศ ระบบย่อยดีขึ้น ความเครียดสะสมลดลง หก ดึงดูดโชคจากความสุข คนดีๆจะเข้ามาในชีวิตแบบไม่ฝืน โอกาส ความมั่งคั่ง และการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ คุณไม่ต้องวิ่งหา แต่จะเป็นพลังดึงดูด การฟื้นจักระที่ 2 คือการรักตัวเองให้เป็น และเมื่อมันสมดุล คุณจะหยุดมองหาความรักเพื่อเติมเต็ม และเริ่มเป็นแหล่งผลิตพลังความรักที่ดึงดูดสิ่งดีๆด้วยตัวคุณเอง